ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ สัปดาห์ที่ 12 เทศกาลธรรมดา ตรงกับวันที่ 28 มิถุนายน พระศาสนาจักรให้ระลึกถึงนักบุญอีเรเนโอ พระสังฆราชและมรณสักขี ท่านเป็นศิษย์ของนักบุญโปลิกาป และนักบุญโปลิกาปก็เป็นศิษย์ของนักบุญจอห์นอัครสาวก ท่านเป็นนักเทววิทยาคนแรกของพระศาสนาจักร เชี่ยวชาญในพระคัมภีร์และธรรมประเพณีของพระศาสนาจักร ภารกิจสำคัญของท่านก็คือต่อสู้กับพวกหลงผิดเฮเรติก โดยยืนยันว่าพระคริสต์เจ้าเป็นพระบุคคลในประวัติศาสตร์จริง และทรงเป็นพระผู้ไถ่ ส่วนบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นการกวาดต้อนผู้คนของยูดาห์ครั้งที่สอง น่าเศร้าใจไหมครับ เราเห็นกษัตริย์กับประชาชนหนีแต่ถูกจับได้ และถูกประหาร อีกทั้งกษัตริย์เสคียา ถูกควักตาก่อนนำไปกรุงบาบิโลน และเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรของยูดาห์ เราต่างเศร้าใจเมื่ออ่านหนังสือพงศ์กษัตริย์ มีบทสอนสำหรับชีวิตของเราในเวลานี้ว่า เมื่อไม่ฟังพระเจ้าแล้ว พระองค์ก็ปล่อยเราอยู่ตามยถากรรม ส่วนพระวรสารวันนี้นั้น เราเห็นคนโรคเรื้อนอ้อนวอนขอพระเยซูเจ้ารักษาเขาให้หาย เขาทูลพระองค์ว่า ถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ก็รักษาเขาให้หายได้ พระเยซูเจ้ายื่นมือสัมผัสเขา ซึ่งชาวยิวถือว่าผิดกฎ ที่สัมผัสคนมีมลทิน ก็ถือว่าคนเป็นโรคเรื้อนนี่ก็คือคนเป็นมลทิน และพระองค์ตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด หลังจากพระเยซูเจ้าเทศนาบนภูเขาแล้ว พระองค์ก็เดินทางไปกาลิลี ที่นั่น พระองค์ทรงทำอัศจรรย์มากมาย เราเห็นพระเยซูเจ้าไม่แบ่งแยกคนป่วย และคนสุขภาพดี คนรวยกับคนจน เราจึง ควรดูตัวเราเองว่า เราพร้อมที่จะรับทุกคนเหมือนพระองค์หรือไม่ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์